สุขท่านสาธุชนทั้งหลาย เพื่อให้ท่านหลายได้รับรู้ วัดพุทธประดิษฐ์ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก ได้จัดงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมไทยเรา ตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัย ซึ่งปีนี้ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ ทางวัดพุทธประดิษฐ์ และเทศบาลตำบลบางระกำ สภาวัฒนธรรม พ่อค้าประชาชน อำเภอบางระกำร่วมจัดงานที่ยิ่งใหญ่ปีนี้ เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรม จัดงาน 26-27 พฤศจิกายน วันที่ 26-27 พฤศจิกายน 2566 ซึ่งงานเหตุการณ์ที่จัด2 วันนี้ วันที่ 26 ก็ขอเชิญทุกท่าน มาร่วม สมโภชหลวงพ่อนฤมิตรซึ่งพระประธานในอุโบสถเก่า อายุ 200 กว่าปี ซึ่งเป็นพระประธานเก่าแก่มากที่สุด ตั้งแต่ครั้งบางระกำ ตั้งแต่บางระกำเป็นป่าบางระกำมาเลยทีเดียวจากอุโบสถหลังเก่า จะได้เปิดโอกาสที่ท่านทั้งหลายมาสมโภชมากราบมาไหว้ หลวงพ่อนฤมิตร แล้วก็ลอยกระทงก็ด้วยในส่วนกิจกรรมวันที่ 26 และวันที่ 27 ก็เป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12ก็ขอเชิญทุกท่านมาลอยกระทงตามประเพณี วัดพุทธประดิษฐ์ตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก จัดงานประเพณีลอยกระทงที่อุโบสถหลังเก่า เนี่ยให้รายงานอยู่ตรงนี้ แปลกที่สุดที่ไหนไม่มีเท่านี้อย่างนี้ และปีนี้วัดพุทธประดิษฐ์ก็ได้พัฒนาปรุงใหม่ทั้งหมด และจะตลอดถึงปูกระเบื้องในโบสถ์ทั้งหมด เพื่อจะได้รับน้ำสะอาด เพราะเป็นกระเบื้องเขียว แล้วมาแล้วชื่นใจมาแล้วเกิดความสุข แล้วมาความสบายใจ วันขึ้น15 ค่ำเดือนที่2ขอเชิญ มาบูชารอยพุทธบาท แล้วก็มาบูชาพระแม่คงคาขอขมาลาโทษด้วยธูปก็ขอเชิญทุกท่านโดยเฉพาะที่โบสถ์หลังเก่าโยม มีรอยพุทธบาท เนื้อทองสำริดอายุ 200-300 ปี อยู่ในอุโบสถหลังเก่าที่โยมจะมากราบพระ หลวงพ่อนฤมิตรนี่แหละ รอยพุทธบาทเก่าที่สุด และโยมก็จะได้มาปิดทอง มากราบรอยพุทธบาท อุโบสถหลังเก่านี้อีกเช่นเดียวกัน ก็ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมสนุกสนานเฮฮาปีหนึ่งครั้งเดียว สืบสานวัฒนธรรมประเพณีไทย ปีหนึ่งครั้งเดียวก็จะพลาดโอกาสแต่งชุดไทย ให้กับบรรยากาศ สมัยสุโขทัยที่ นางสนมถวาย ประดิษฐ์กระทงถวายพ่อขุนศรีอินทราทิต เป็นดอกไม้ลักษณะดอกบัว เป็นดอกไม้ประจำพุทธศาสนา หลายจังหวัดก็แจกกันไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เอาขอสรุปว่าก็ขอเชิญทุกท่านนะโยมนะมาร่วมบุญกุศลกัน ตั้งแต่วันที่ 26 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนมาได้ 2 วันนะโยมนะ นำลูกนำหลานมาสร้างความดีกัน มาเป็นคุณงามความทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมมัน เก็บดอกไม้ร่วมต้น มาสร้างกุศลร่วมกัน ช่วยแชร์ไปนิดหนึ่งเพื่อสื่อสารไปถึงที่เขาไม่รู้ และเขาได้รู้เป็นไวยาวัจจมัย บุญก็เรียกชวนขวนขวายกับท่านทั้งหลายด้วย
สาธุ
ช่วยแชร์ด้วยนะโยม
สาธุ
สาธุ อนุโมทนา
ทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยกระทง
รำวงวันลอย